ก็ขอฝากกับนะศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ใผตี้อยากจะร่วมนะเป๋นเจ้าภาพนะ ร่วมสร้างเสนาสนะนะ ร่วมสร้างกุฏินะ รับรองพระมหาเถระ พระเถรานุเถระนะ ร่วมสร้างนะแท็งก์น้ำ สร้างบ่อน้ำบาดาลนะ ร่วมสร้างตั๋วหนอนนะ ตี้จะผูนะ รอบนะ ลานวิหารพระเจ้าทันใจ หรือจะร่วมเป๋นเจ้าภาพซื้อกระเบื้องนะ มุงหลังคานะ กุฏิรับรองก็ได้เลยนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ขอเจิญจวนกับนะ หมู่เฮาตังหลายนะ ฝากนะ บอกต่อๆ กั๋นไปตวย
โกสุขาวาตาโกโหตุสัพพะทาทุกขาโรคาพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตตวา อันตรายาปิวินาสันตุจะเตชะสะจายาสิทธิธนังลาภังโสติภาคายังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจาโภคังวุฒิจายสาวสตา จะชีวสิทธิภวันตุเต มังคลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพะมังคลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ก็อนุโมทนาสาธุนะกับนะคุณแม่คุณสุขยะเสียงคำ ตลอดถึงลูกหลานนะที่ได้นำผ้าป่ามาทอดถวาย นะที่หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแห่งนี้ นะสำหรับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เนี่ย นะได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดถวายในวันนี้ ก็หนึ่งจะเอาสร้างกุฏิรับรองนะที่หันอยู่ณเวลานี้ สอง จะ สร้างน้ำบ่อหรือบ่อบาดาล นะเจาะแล้วแล้วก็จะสร้างแท้งนะสร้างแท้งที่จะเก็บน้ำนะใจในวัด แล้วก็สามนะซื้อกระเบื้องนะมุงหลังคานะ กุฏิรับรองนะพระมหาเถระพระเถรานุเถระ แล้วก็สี่ นะจะซื้อตัวหนอนนะที่จะปูลาน หน้าสิ่งใหญ่เนี่ย นะใจแถมโอ้ เป็นอะไรนะหลายพันหลายร้อยรวมถึงหน้าปุ่นทำตัวก็ใจนักอยู่นะโดยเฉพาะตัวหนอน ก็สำหรับ นะงานที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะต้องการจะเตรียมงานที่จะฉลองปีหน้าโดยเฉพาะปีหน้า 2565 นะประมาณปลายมกรานะจะจัด นะทำบุญฉลองนะเสนาสนะเป็นต้นว่าวิหารพระเจ้าทันใจโดย นะสร้างสระน้ำ นะสร้างพญานาค นะ ซุ้มประตู๋โขง ก๋ำแปง แล้วก็ตี้ดินนะ ของวัดนะ ตี้ได้ร่วมกั๋นซื้อถวายวัด เสร็จแล้วก็สร้างสิงห์ใหญ่แถมสองตั๋ว นะ สร้างกุฏิรับรองขึ้นมาแถมนะ รวมแล้วเป๋น 10 กว่ารายก๋านนะ สร้างระฆัง ระฆัง 80 ลูกนะ ตี้จะสร้างถวายนะ เป๋นพุทธบูชาเต้ากับนะ อายุของพระพุทธเจ้า นะ ตี้หมู่เฮาได้ร่วมกั๋นสร้างมาเป๋นเวลา 3 ปี๋แล้วนะ ปี๋นี้เข้าปี๋ตี้ 4 แล้ว กะว่าปี๋หน้าครบ 4 ปี๋ก็คงจะฉลองนะ ใจ๋จริงนะ อยากจะหื้อเป๋นอย่างนั้น จะฉลองเปื้อได้ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา นะครับ วันนี้ศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานะ โดยเฉพาะลูกหลานนะ ของแม่บุญสุข ยะเชียงคำ ก็ได้ร่วมกั๋นจัดนะ ผ้าป่ามานะ ใผตี้จะเป๋นเจ้าภาพนะ ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไปก็ได้ทั้งนั้นนะ ได้ทั้งนั้น เพื่อต้องก๋านเตรียมงานหื้อมันเสร็จนะ ก่อนตี้จะเถิงปี๋ 2565 นะ เพราะจะต้องได้ถวายทุกอย่างละ จะจัดงานฉลองนะ ประมาณปลายๆ มกรานะ ปลายมกรานะ บ่ฮู้ว่าผลอันนี่ โควิดเนี่ยไปแล้วยังก็บ่ฮู้ ก็ยังหวั่นวิตกเรื่องนี้อยู่ ทีแรกจะฉลองตั้งเมื่อเดือนปีเนี้ย ตั้งเมื่อเดือนมีนาปีเนี้ย ก็ปรากฏว่าเนี่ย โควิดนี่แหละ มันบ่ปลอดภัย ก็เลยเลื่อนไป พอเลื่อน ก็ ท้ายสุดนี้ ก็ขอฝากกับนะศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ใผตี้อยากจะร่วมนะเป๋นเจ้าภาพนะ ร่วมสร้างเสนาสนะนะ ร่วมสร้างกุฏินะ รับรองพระมหาเถระ พระเถรานุเถระนะ ร่วมสร้างนะแท็งก์น้ำ สร้างบ่อน้ำบาดาลนะ ร่วมสร้าง ตั๋วหนอนนะ ตี้จะปูนะ รอบนะ ลานวิหารพระเจ้าทันใจ หรือจะร่วมเป๋นเจ้าภาพซื้อกระเบื้องนะ มุงหลังคานะ กุฏิรับรองก็ได้เลยนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ขอเจิญจวนกับนะหมู่เฮาตังหลายนะ ฝากนะ บอกต่อๆ กั๋นไปตวยนะ ใผตี้จะร่วมยังมีเวลาอยู่นะ ปี๋หน้าปู้นนะ ถึงจะพร้อม ถึงจะนะ เตรียมงานฉลองได้นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการนะกับนะหมู่เฮา โดยเฉพาะนะคุณแม่บุญสุข ยะเชียงคำนะ ตี้ได้ร่วมกั๋นเป๋นเจ้าภาพนะ สร้างนะ ร่วมบริจาคปัจจัยนะ เอามาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในวัดแม่ตั๋งนี้ ก็ขอหื้อนะคุณแม่นะ บุญสุข ยะเชียงคำนะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มุ่งมาดปรารถนาในสิ่งใดก็ขอหื้อเป๋นไปในสิ่งนั้นๆ นับตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไปก็ขอหื้อหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ หื้อมีโจคมีชัย มีโจคมีลาภ มีลาภสักการ มีอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเทอญ